สวัสดีครับทุกๆ คน ต๋อนนี้ลุงจ๊าบแวะมาเยี่ยมชมเนาะ สถานที่ปฏิบัติธรรมครับ อยู่ตี้ก๋างป่าเนาะ บนภูเขาสูงครับ ทางตี้จะไปวัดหลวงขุนวินครับ ครับ นี่ก็เป๋นบรรยากาศรอบๆ เนาะ สถานที่ปฏิบัติธรรมกลางป่าลึกครับ บนเขาสูงครับ ครับ พาหนะตี้ลุงจ๊าบเอาขึ้นมานี่ก็เป๋นรถเครื่องเนาะครับ รถมอเตอร์ไซค์เนาะ ถ้าเป๋นรถเก๋ง รถปิกอัพ โหลดเตี้ยเนี่ย คงมาบ่ได้นะครับ เพราะหนตางมามันลำบากนะครับ ทุรกันดารครับ ครับ ต๋อนนี้ลุงจ๊าบก็ขึ้นมาตี้บนศาลานะครับ ซึ่งก็มีพระพุทธรูปครับ อยู่ตังบนนี้เนาะครับ เงียบมากเลยทีเดียวครับ เงียบจ๋นได้ยินเสียงลมหายใจ๋ของตั๋วเก่าครับ ฟืดฟาด ฟืดฟาด ครับ นี่ท่านสังเกตเห็นก่อครับ ว่าไม้ครับ ไม้ตรงปูตรงพื้นนะครับ หน้าใหญ่มากๆ เลยครับ คงจะเป๋นศอกป๋ายปู้น เป๋นสถานที่ตี้เงียบสงบครับ เหมาะแก่ก๋านมานั่งสมาธิ นั่งวิปัสสนาครับ นั่งกรรมฐานเนาะ หมีน้อย วัดหยังก่อ สัมภาษณ์หน่อย ตี้ปามานี่
บ่ฮู้เหมือนกั๋นครับ เขาว่าวัดถ้ำ
วัดถ้ำ
แต่ตะกี้ผมเข้ามามันสำนักสงฆ์หยังบ่ฮู้เหมือนกั๋นครับ
อ๋อ
อ่านบ่ตันครับตะกี้
อยู่ตางตี้จะขึ้น
ตางจะไปขุนวินครับ
อ๋อ ไปขุนวินเนาะ
ก่อนจะถึงขุนวิน 5 กิโลครับ มันจะเป๋นทางแยกนะครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูก็ได้ครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะ กุฏิไม้หลังนี้งาม
หมีน้อย แวะมาชม จวนลุงจ๊าบมาผ่อมาชมเนาะ วัดก๋างดอย
อะหยังบ่เกยหัน เฮาก็ต้องหันนะครับ
ครับ หมีน้อยทัวร์ นี่